โชคดียังมีลมหายใจต่อหนึ่งวันนะ ลมหายใจจึงเป็นสิ่งที่ลิขิตชีวิตให้เรา ถ้าตื่นมาเรายังรู้ว่าเรามีลมหายใจเรายังรู้สึกตัวอยู่ ให้รีบกลับมาอยู่ที่ลมก่อนนะลูกทั้งหลาย มาอยู่กับลมเขมวท้องไว้นะคะ สูดลมเข้าไปข้างในมากๆเยอะๆ เพราะว่ากลางคืนเราไม่มีโอกาสนะคะ ไม่มีโอกาสได้รู้ว่าลมมันอยู่ตรงไหน จิตและสติเราอยู่ตรงไหน เพราะเราหลับนั่นเอง ฉะนั้นเวลาลูกรู้สึกตัวมาตอนเช้าให้รีบมาที่ลมก่อนเลยนะคะ มาดูลมหายใจ แล้วก็สังเกตให้สำรวจเข้าไปในร่างกายนะ ลูกจะเห็นสิ่งวิเศษสิ่งหนึ่งคือพลังงานสั่นสะเทือนนะ อันนี้ตื่นมานี่แม่ชอบเข้าไปสำรวจในร่างกายทันทีเลย รู้ตัวเข้าไปในร่างกายเลยนะคะ ไม่ได้มาดูลมหรอกนะคะ ไปดูร่างกายก่อน มันจะเห็นพลังงานสั่นสะเทือนเล็กๆ หมุนติ้วติ้วติ้วข้างใน เป็นพลังงานทั้งหยาบทั้งละเอียดนะคะ นะรุนแรงเป็นมอเตอร์นี่เอง มอเตอร์ ชุดใหญ่มั่งชุดกลางมันชุดเล็กๆมั่งนะคะ เต็มร่างกายเลย มันเหมือนพลังงานของเรา เหมือนฟองน้ำที่กำลังดูดน้ำเข้าไปซับน้ำอย่างนั้นมันมีความรู้สึกว่า อ่ามันมีอะไร สั่นสะเทือนนะคะ มันกระมันกระเพื่อมมัน เป็นคลื่นนะคะ มันอธิบายยังไงดี เป็นพลังงานสั่นสะเทือนทั่วร่างกายเนี่ยทำให้ร่างกายของเรารู้สึกมันมีอะไร อันนะสั่น เหมือนมอเตอร์นะคะ เหมือนกดปุ่มมอเตอร์ให้มันทำงาน อยู่ตรงนั้น ร่างกายมันก็รู้สึกสั่นสะเทือนอยู่นะ ไม่ใช่ว่าสั่นกลัวสั่นอะไรนะ แต่ ธาตุดินน้ำลมไฟมันสั่นนั่นเองนะคะ มันทำงาน มันรู้สึกอยู่นะ มันจะอุ่นๆ แล้วก็ใจของเรามันเบิกบาน ขณะที่เราเห็นตรงนั้นมันเบิกบาน มันเป็นพลังงานที่วิเศษที่สุดเลยนะ พลังงานตรงนี้ ถ้าใครปฏิบัติไปเนี่ยก็เจอตรงนี้นะ อันนี้ถูกต้องเลยนะ ร่างกายเราเริ่มปรับธาตุปรับขันธ์นะ กิเลสของเรามันหมดไปนะ นะสังขารทั้งหลายบาปอกุศลหรือโรคภัยไข้เจ็บที่มันมีอยู่มันหายไปขณะที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนั่นนะ นี่แหละ ใครที่ตื่นมาแล้วเจอพลังงานสั่นสะเทือนนี่นะ ให้เกาะมันไว้เลยดูมันไปนะคะ สำรวจตั้งแต่ศีรษะ นะ ทั่วศีรษะทั่วใบหน้า สำรวจลงไปตามลำคอตามไหล่ ตามแขนทั้งสองข้างไปถึงปลายนิ้วมือช้ำช้าๆไม่ต้องทำไว ก็มาสำรวจที่หน้าอกข้างหน้ามั่งเคลื่อนลงไปถึงปลายนิ้วเท้า ไปสำรวจด้านหลังมั่งสำรวจหลังนะคะ เคลื่อนลงไปถึงปลายนิ้วเท้า นะจิตและสติเข้าไปภายในมั่งนะคะ ในอวัยวะภายในว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นร้อนเย็นหรือว่ามีอะไรสั่นสะเทือน หรือมันเคลื่อนไหวอะไรอยู่เนี่ยมันสนุกมากเลย การดูพลังงานภายในนี่สนุกนะ ทำให้เราไม่เบื่อแล้วก็ทำให้เรา ไม่คิด ไม่คิดชั่วนั่นเองไม่คิดอกุศลนั่นเอง จะไม่มีคิดโกรธแค้นใครเลยนะ ไม่โกรธไม่แค้นไม่เกลียดใครเลยนะคะมีแต่ความปลื้มปิติมีแต่ความอิ่มอกอิ่มใจ เวลาเราตั้งใจจะระลึกถึงใครมันก็ปลื้มปิติมันเกิดความรักความเอ็นดูเข้ามานะ อย่างแม่นี่ระลึกถึงลูกๆในกลุ่มนั้นระลึกถึงลูกถึงนามแต่ละรูปแต่ละนามที่มีทุกข์มั่งไม่มีทุกข์มั่งมาถามมาไถ่สภาวะธรรม ระลึกถึงทั้งหน้าทั้งชื่อแล้วส่งแผ่เมตตาให้ มันก็เกิดความปิติสั่นสะเทือนมัน นะมันน่าจะส่งถึงลูกนะสักพักลูกก็ติ้งมาก็มีนะคะทักแม่มาก็มี นี่แหละมันเป็นอย่างนั้นนะ พอเราส่งพลังงานสั่นสะเทือนที่มันเกิดขึ้นในร่างกายมันขยายไปนะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะมันเป็นมหัศจรรย์ ที่เราฝึกอานาปานสติ ลมหายใจนี่เอง มันเกิดวิเศษมหัศจรรย์อย่างนี้จริงๆเลยลูกเอ๋ย นี่แหละ แม่จึงอยู่กับลมหายใจตลอดเวลานะคะไม่มีเรื่องที่จะมาโกรธมาแค้นใครเลย นะคะ เรื่องอะไรทั้งหลายที่มันรู้เรื่องมาจากเมื่อวานก็ดีแล้วมันก็ลืมไปหมดเลยนะลืมไวมาก หายไปเลย เรื่องที่จะทำให้เราเศร้าใจไม่มีเลย นะมีแต่เรื่องปลื้มปิติอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญเรียกว่าเป็น นะ พลังงานปลื้มปิติพลังงานบุญนั่นเองนะคะบารมีหรือบุญอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะ มันไม่มีก้อนที่จะมาจุกอกให้เห็นแล้วนะแม่ไม่เคยมีก้อนอะไรมาจุกอกเลย มันจะมีแต่ความโล่งโปร่งเบาสบายปลื้มปิติเนี่ยเพราะว่าแม่ทำมาตั้งแต่ปีห้าห้าเลย แม่รู้จักลมหายใจมาตั้งแต่ปีห้าห้า ข้อแรกที่แม่ไปเข้าที่ธรรมอาภาเนี่ยที่พิษณุโลกนะครูบาอาจารย์จับโยนเข้าคอร์สเลยไม่รู้เรื่องเราไม่ได้สมัครเรายังไม่รู้จักอาจารย์โกเอนกา แต่ดึงของเราเข้ามีเพื่อนๆเข้าด้วยกันสิบคนเลยนะคะไปด้วยกันเป็นหมู่เลย นะไปถึงก็จับโยนเข้าไปในคอร์สเข้าสมัครให้ก่อนเพราะว่าแม่ครูบาอาจารย์เราเคยเข้ามาแล้วตั้งหกเจ็ดสิบคอร์สแล้วนะคะรู้จักกับคนในศูนย์ตรงนั้นมากมาย พอโทรหาก็บอกว่ามีลูกศิษย์ตรงนี้นะชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลเนี่ยส่งรายละเอียดให้เขาเขาก็ลงสมัคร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 ให้ จากนั้นถึงเวลานะคะเราก็พากันไป นะพากันไปสาวนีคนหนึ่งนะคะที่ไปด้วยกันนะเข้าคอร์สแรกด้วยกันปีห้าห้าอาจารย์เฉลิมมั่นคงดี เป็นอาจารย์ที่มีรูปร่างหุ่นเหมือนอาจารย์โกเอนก้าทุกอย่างเลย หน้าตานะผิวพรรณนะคะ หุ่นนะคะหุ่นเหมือนอาจารย์โกเอนก้าเลยนะคะ ผิวกันดำๆเหมือนกันนั่นแหละอ้วนๆดำๆแต่หน้าตา นะแววตาฉายความเมตตาสูงมากนะคะอาจารย์เฉลิม แล้วก็มาเห็นรูปอาจารย์โกเอนก้าก็คล้ายกันเลยนะคะจิตใจเหมือนกันเลย นี่แหละแม่เห็นอานาปานสติตั้งแต่ปีห้าห้า แล้วแม่ก็พาตนเองไปฝึกเข้าคอร์สเข้าคอร์สเรื่อยๆนะคะมันรู้สึกว่า เวลาได้เข้าคอร์สออกมาแล้วมันเกิดความอิ่มอกอิ่มใจถึงเวลาอยากไปอีกอย่างนี้นะแม่ก็ตามใจนะ ใจมันอยากเข้าคอร์สแม่ก็ตามใจสมัครไปเลยนะคะไม่ได้มีภาระอะไรนะคะลูกผัวก็ไม่มีผัวตายไปแล้วลูกก็โตแล้วเงี้ยนะเรียนหนังสือ แล้วก็พาตนเองไปนะคะไปเข้าคอร์สออกคอร์สเข้าคอร์สออกคอร์ส จน ปีห้าเก้าเกษียณนะคะปลายปีห้าเก้าเกษียณหกศูนย์แม่ ปลงผมเลยเปลี่ยนชุดเลยไม่คิดว่าจะบวชเลยนะแม่ยังคิดว่าเออเกษียณแล้วจะทำเนสเซอรี่ต้นไม้ว่างี้นะเพราะรักต้นไม้ ชอบไม้ดอกไม้ประดับจะทำเนสเซอรี่ต้นไม้ ในสวนอะไรของเราเนี่ยนะเพื่อความสดชื่น ไปไปมามาพอเกษียณปุ๊บไม่อยากอยู่ทางโลกเลยนะคะมันอิ่มเพราะว่าเราพาตนเองไปเข้าคอร์สนั่นเอง นะคะ ช่วงที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยตอนสอนอยู่เนี่ยแม่ได้แค่สองครั้งคือโรงเรียนปิดตอนเมษาแล้วก็ลงปิดปิดตอน กุมอะไรนะตุลานะคะ ปิดตุลาปิดเทอมเล็กเทอมน้อยแล้วก็ปิดเทอมใหญ่ที่เมษาเนี่ยแม่ก็พาตนเองไปเข้าคอร์สตรงนั้นแหละ ก็ได้ปีละสองครั้งสองครั้งนะคะมาถึงห้าห้ามาถึงห้าเก้า ก็ได้เกือบสิบครั้งทีนี้พอเรานะ เกษียณปุ๊บกระโดดบวชแม่รัวเลย เอ็ม สิบหก เลยทีนี้เข้าคอร์สออกคอร์สเข้าคอร์สออกคอร์สนะเข้าหลักสูตรอาจารย์โกเอนก้านี่แหละไปฝึก ไปทำอานาปานสติและวิปัสสนานะจนถึง ปีหกศูนย์นั่นแหละแม่เกิดสภาวะใหญ่เลยนะคะจิตรวมใหญ่จิตเกิดนิโรธนั่นเอง ตอนที่จิตเกิดนิโรธเนี่ยนะเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรอย่างนี้ ปฏิบัติไปปฏิบัติมาวันนั้นน่ะวันหนึ่งนั่นนะอาจจะคอร์สสิบกว่านี่แหละ อาจจะคอร์สสิบกว่านี่แหละ แม่ปฏิบัติไปปฏิบัติมาอยู่ๆหูแม่มันหายนะคะไม่มีเสียงเหมือนมีใครตบหูแม่เสียงหายเลย วันนั้นนี่มีฝนตกฟ้าร้องมีพายุหมุนเลยนะคะพอฝนตกลงมากบเขียดอึ่งอ่างร้องเลยเพราะว่าที่ศูนย์อันนั้นสีมันตะที่แม่เกิดสภาวะ สีมันตะ ฟ้าร้องเสียงดังโครมคลามโครมคลามนะหลังคาห้องปฏิบัติมันกระทบกับลมนั่นวะ เสียงดังเหมือนจะยกหลังคาไปเลย เราก็แค่แวบคิดนะคะขณะนั้นแม่ก็เจ็บปวดทุกข์ทรมานขณะนั่งเนี่ยมันเป็นวันที่หกที่เจ็ดแล้วล่ะ นะ ทีนี้มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานมากมายนะคะทั้งเจ็บอกเจ็บใจเจ็บกายเพราะกิเลสกำลังเกิดนั่นเอง อยู่ๆหูมันใครไม่รู้ตบหูแม่แม่ไม่ได้ยินเสียงฝนเสียงฟ้าเลยทีนี้หายไปเลยเงียบไปเลยเสียงที่มันครวญครางเนอะเสียงอึ่งอ่างหายไปเลย อยู่ๆเหมือนใครมายกคัดเอานะตาแม่มืดบอดเลยนะคะไม่เห็นแสงไม่เห็นอะไรเลยเหมือนอยู่ใน ที่ไม่มีแสงและอาทิตย์เลยในโลกนี้ อยู่ๆลมหายใจหมดเลยนะคะ ทีนี้ที่เห็นเห็นนั่นคือหูมันดับไปก่อนแล้วตาดับแล้วลมหายใจหมดนั่นเอง จากนั้นแม่ไม่รู้สึกตัวเลยนะคะ เป็นไม่รู้สึกตัวเลยมันจะมีรอยต่อช่วง safety cut ตัดอยู่ตรงนั้นไม่รู้เรื่องตรงนั้นน่ะ แค่หนึ่งขณะจิตสองขณะจิตสามขณะจิตเราเราจะมันไม่มีความคิดนั่นเองหรือจำไม่ได้ แต่อยู่นั่นสักพักอยู่ๆเราไปเห็นตนเองนะคะเหมือนปลาตัวใหญ่ๆมันหมุนเคว้งคว้างนะคะอยู่โลกโลกหนึ่งนะคะมืดมาก มันเหมือนเป็นโลกกลมๆเลยนะคะมันเหมือนมีสิ่งหนึ่งมองอยู่นะแล้วก็โลกกลมๆนั้นก็เป็นเหมือนปลาอานนท์หรือเหมือนปลาช่อนนี่แหละตัวใหญ่ๆหมุน เคว้งคว้างอยู่ในโลกมืดโลกนั้นนะ มันพยายามจะพุ่งออกจากโลกนั้นเพราะมันตัวใหญ่มากมันขวางโลกเลยมันก็คือเดรัจฉานนั่นเองนะคะปลาตัวนี้ นะคะแม่ก็คิดว่าตัวเองนั่นแหละพุ่งไปพุ่งมามันอยากจะออกมากนะ มันเป็นน่าจะเป็นโลกันตะนรกเนี่ยแหละเพราะนรกมืดเนี่ยมันอยู่นอกจักรวาลเลยนะโลกันตะนรกที่พระพุทธองค์บรรยายไว้ นะโลกันตะนรกเนี่ยนรกนอกจักรวาลแล้วโอ้โหแม่นี่นะแสดงว่าอดีตมานี่แม่อยู่นอกโลกเลยนะคะนอกจักรวาลเลย พอหมุนไปเคว้งคว้างหมุนไปหมุนมานะเห็นนะ มันพุ่งออกมานะหัวมันพุ่งออกจากโลกมาเลยนะ ปลาตัวนั้นพุ่งออกจากโลกมาเลยนะโลกหายเลยทีนี้ พอมันพุ่งออกจากโลกมันไปเจอน้ำทะเลมหาสมุทรใหญ่มากกว้างขวาง มองไปทางไหนก็ไม่เห็นขอบไม่เห็นเขตเลยนะ มองไม่เห็นขอบไม่เห็นเขตเลยแม่ก็อยากจะออกจากน้ำอีกแล้วนะคะ มันเหมือนมีสิ่งมีตัวหนึ่งจ้องดูเห็นเหตุการณ์อยู่แล้วก็ตัวนั้นก็แสดงละคร นะคะตอนนั้นมันคิดอะไรไม่ออกหรอกนะ ตัวที่มันเคว้งคว้างอยู่ในน้ำมันพยายามพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นคือทะยานคือพุ่งตัวขึ้นออกจากน้ำนะ พุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งไปพุ่งมา มันหลุดออกจากน้ำเลยน้ำหายไปอีกนะ พอหลุดออกจากโลกโลกนั้นก็หายไป พอมันมาเจอน้ำใหญ่ทะเลมหาสมุทรที่ไหนไม่รู้ มองเห็นไม่เห็นขอบเขตมันก็พุ่งออกจากน้ำอีก พอมันพุ่งออกจากน้ำนะ นะหางมันพ้นน้ำแล้วเนี่ยมันกลายเป็นละอองเมฆสีขาวๆขึ้นไปนะคะเหมือนดาวตกนะคะเป็นเมฆขึ้นไป เกลียวเกลียวเกลียวพุ่งขึ้นไปอากาศเลยนะ นะตัวที่เป็นเป็นปลานั่นนะมันขึ้นเป็นเป็นเกลียวเป็นเกลียวเมฆเฉยๆนะเป็นยวงยวงยวงผ่านไป ตอนนี้ทั้งน้ำทั้งโลกอะไรไม่เห็นแล้วนะคะเห็นแต่ผ่านเมฆเป็นชั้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 นไปรู้อยู่นะมันก็ยังวนควงควงควงขึ้นไป บางลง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 เมฆบางลงจากนั้นมันไปเห็นเมฆบางๆทะลุมิติใสๆเหมือนแก้วใสๆอยู่มันพุ่งขึ้นไปเลยนะไอ้ที่เป็นยวงนะพอมันพุ่งหลุดทะลุมิติแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่โล่งกว้างสว่างไสวไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาอยู่ตรงนั้นโอ้ มองกว้างสุด ลูกตาเลยไม่เห็นอะไรเลยไม่มีขอบเขตเช่นกันแต่มันไม่เห็นอะไรนะ มันไม่ไม่เห็นน้ำไม่เห็นท้องฟ้ามันไม่เห็นอะไรเลย มันเห็นกว้างเฉยๆนะคะสว่างสวัย แล้ว ตัวเราก็ไม่เห็นตัวด้วยนะคะมันไปอยู่ตรงไหนไม่รู้แต่มันรู้สึกมันยังเห็นอยู่อย่างนี้นะนะ เห็นว่าเห็น เห็นที่โล่งกว้างสว่างสวัยไร้น้ำหนักไร้ตัวตนไร้กาลเวลาอยู่ตรงนั้นนั่นนะนะ อยู่ตรงนั้นสักพักเนี่ยมัน จำก็ไม่ได้คิดก็ไม่ได้นะคะไม่มีทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงนั้นไม่มีเลย เหมือนจะว่าขันธ์ห้าเราอยู่ไหนแล้วไม่รู้เนี่ยนะมันคิดอะไรไม่ออกหรอกนะทำมันมารู้ทีหลัง พออยู่ตรงนั้นสักขณะสองขณะนี่นะมันเป็นพลังงานจิตที่บริสุทธิ์มาก มันเป็นพลังงานที่ มีชีวิตชีวาด้วยนะอยู่ตรงนั้นนะ เหมือนไม่เคยตายเลยนะคะเหมือนไม่เคยเกิดไม่เคยตายเหมือนไม่มีมาไม่มีไปเลยอยู่ตรงนั้นนะสภาวะที่ที่พระพุทธองค์บรรยายว่า นิพพานคือไม่มีมาไม่มีไปไม่มีเกิดไม่มีตายไม่มีสว่างไม่มีมืดโอ้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆสภาวะที่อยู่ตรงนั้นนะมันรู้สึกข้างในนะ อยู่ตรงนั้นสักขณะสองขณะนะอยู่อยู่นะคะแม่ก็เริ่มมารู้สึกตัวตรงนี้นะคะที่ขันธ์ห้านั่นเองนี่แหละพอมาขันธ์ห้าเนี่ยแม่เริ่มได้ยินเสียงเลยนะพอมาถึงอยู่ตรงนี้นะ มาได้ยินเสียง โอ้ได้ยินเสียงฝนตกฟ้าร้องอึ่งอ่างร้องอยู่เลยก็แสดงว่าเราไปตรงนั้นไม่นานนะ นะเพราะเราตอนที่เราไปมันตัดขอบเขตขันธ์ห้าเลยมันตัดกันอะตัดออกจากกันอะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่มีนะมันก็เลยทำให้ไม่มีความสัญญาความจำเวทนาก็ไม่มีรูปก็มีมันก็เลยเหลือแค่พลังงานพอกลับมาเห็นตรงนี้ถึงได้ยินนะคะตาเริ่มมีนะคะเริ่มมีแสงสว่างเริ่มรู้สึกทั้งๆที่หลับอยู่นะหูเริ่มมีเสียงเริ่มรู้ว่ามีแสงสว่างลมหายใจเริ่มนอกนั้นก็เริ่มเห็นนะคะเห็นร่างกายของเราเห็นรูปเห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ครบตามปกติแต่ว่าเห็นว่าตัวเองเป็นคนแปลกหน้านั่นเองเอ๊ะนี่ใครนะ มันยังไม่มานะคะสัญสัญญาอะไรทั้งหลายยังไม่มานะคะมีแต่เห็นรูป ยังไม่รู้ว่าอะไรคือนี่คือใครอะไร ตรงนั้นค่อยๆสำรวจตรวจตราโยนิโสมนสิการวิเคราะห์พินิจอยู่ตรงนั้นสักพักจึงรู้ว่าอ๋อเรามาเข้าคอร์ส แล้วกำลังนึกได้ว่าตอนที่ก่อนที่จะเป็นตรงนั้นนะไปตรงนั้นน่ะเราเกิดทุกข์ทรมานแล้วก็ได้ยินเสียง ฝนตกฟ้าร้องอึ่งอ่างอะไรเนี่ยจากนั้นมัน ถูกตบหูนี่นะหูดับตาดับลมหายใจหมดมันจึงหมดความรู้สึกและไปอยู่ตรงนั้นนะนะจากนั้นพอมันกลับมาขันธ์ห้ามันก็ได้ยินเสียงเหมือนเดิมแสดงว่าตอนไปหูมันดับก่อนตอนมามันได้ยินก่อน นะตาก็เหมือนกันนะคะมันดับอันที่สองมันมากับอันดับสองลมหายใจก็มาอันดับสามนะ มันรู้สึกอย่างนี้นะ นี่แหละมันเป็นสภาวะไฮไลท์มากตอนปีหกสิบนะคะเนี่ย แม่จึงโอ้ประทับใจในเรื่องลมหายใจประทับใจในการปฏิบัติจึงพาตนเองเข้าคอร์สออกคอร์สทุกเดือนเลยนะคะหลักสูตรของอาจารย์โกเอนกา เดือนหนึ่งจัดสองครั้งนี่แม่ก็ไปเดือนหนึ่งสองครั้งสองครั้ง สิบวันมั่งนะยี่สิบวันมั่งสามสิบวันมั่งนะคะที่จริงมันมีสี่สิบห้าวันและหกสิบวัน แต่ครั้งสุดท้ายที่แม่ไปปีหกสามนะสามสิบวันที่ธรรมกรรมราปาจีนมันเกิดสภาวะธรรมดานะคะ ถูกเห็นทุกอย่างเป็นธรรมดาจิตเสถียรกิเลสมันดับ ความโลภความโกรธความหลงมันหาย จิตใจมันไม่ได้อยากจะเข้าคอร์สอีกแล้วอย่างนี้นะ ไม่อยากไปนั่งอีกแล้ว แต่มันมีความรู้สึกโอ้เราจะต้องกตัญญูกตเวทีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ตนเอง พบเจอมาปฏิบัติแล้วมันหลุดพ้นจากทุกข์ได้ทำยังไงอย่างนี้นะก็เลยพูดออกมาเป็นคลิปธรรมะสั้นๆให้ให้เพื่อนๆนะคะ ให้คนที่เป็นกัลยาณมิตรกันอย่างนี้นะ นะยาวขยายมาขยายมาแม่ก็เลยทำลงในเฟซนะคะที่ช่องแม่ชีธรรมดานี่นะ นะถ่ายทิปลงในเฟซการเดินจงกรมการนั่งสมาธิจากนั้นก็ทำลงใน YouTube นะคะมาเลยนะคะตั้งแต่ปีห้าห้าเออปีหกห้า แม่ทำคลิปนะขยาย ศึกษามานะครับ จากห้าห้ามา แชร์ประสบการณ์ปีหกห้า สิบปีเลยนะคะที่แม่ขัดเกลาตัวเองกว่าจะมาพูดตรงนี้ได้ นะคะกว่าจะมามั่นใจในการพูด นะมันจึงทำให้เป็นธรรมที่เราพูดออกมาจากข้างในความรู้สึกนี่เองนะคะแชร์ให้ลูกๆได้เห็นว่า เวลาปฏิบัติอานาปานสติและวิปัสสนามันมีรางวัลให้แก่เรานั่นเองจิตอิสระจิตอิสระจากทุกข์ อิสระจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่คิดอะไรเลยนั่นเองนะคะคิดแต่เรื่องเป็นมงคลเป็นสัมมาทิฏฐินะคิดได้คิดเรื่องการปฏิบัติ นี่คิดเกาะลมหายใจคิดแต่เรื่องศีลสมาธิปัญญานี่คิดอยู่มันเป็นสัมมาทิฏฐิ นะตั้งอกตั้งใจอยู่แต่ว่าคิดอาฆาตแค้นพยาบาทคิดผิดศีลผิดธรรมนะไม่มีเลยนี่แหละ ที่ไม่ให้คิดคือคิดเรื่องที่ไม่ดีนั่นเองนะคะที่พระพุทธองค์ห้ามเนี่ยนะ ฉะนั้นก็ขอให้ลูกๆทั้งหลายมั่นใจในอานาปานสติและวิปัสสนานะคะมันมีรางวัลให้อยู่นะคะมันจะเกิดสภาวะธรรมบรรลุธรรมแบบไหนก็แล้วแต่ลูกก็ปฏิบัติไปมันเกิดเองแม่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดแบบนี้กับแม่นะคะหลังจากนั้นแม่ก็จิตเสถียรมาเรื่อยๆนะคะ นั่นมันก็ปฏิบัติไปมันก็เกิดวูบไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่วูบไปก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ตั้งสามสี่ครั้งนะคะ จิตจึงเสถียรนั่นเองนะคะมาบัดนี้ แม่ก็เลยไม่ได้เข้าคอร์สอีกเลยตั้งแต่ปีหกสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีแต่แชร์ประสบการณ์ให้ลูกๆนี่เองนะคะ นี่แหละขอให้ลูกมั่นใจในอานาปานสติและวิปัสสนานะคะ เข้าถึงธรรมจริงๆนะคะ หาอิสระจากทุกข์จริงๆนะจิตอิสระจิตเกษมจิตนิพพานจิตว่างนั่นเอง นะคะความโลภความโกรธความหลงมันไม่ปรากฏให้เราเห็นนะคะแต่ก็ใช้ขันธ์ห้าอย่างมีสติสัมปชัญญะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใช้วัตถุปัจจัยสี่ที่ลูกให้มาอย่างเกิดประโยชน์สูงสุดไม่มีสะสมไม่มี มิดเม้นไม่มีทำอะไรที่ไร้สาระนะคะทำเพื่อลูกทั้งนั้นเลย เนี่ยฉะนั้นแม่จึงไลฟ์ TikTok สี่โมงถึงหกโมงก็เพื่อเป็นการพาลูกทำพาลูกปฏิบัตินะคะแล้วก็ทำนะปฏิพาปฏิบัติเช้าเย็นนะคะตอนเช้าก็ตีสามถึงหกโมงเช้าตอนเย็นก็หกโมงครึ่งถึงสามทุ่มพาลูกปฏิบัตินะคะ ส่วนตรงนี้นะคะช่วงเช้าที่แม่ก็มาทำคลิปเพื่อให้ลูกได้เรียนรู้นะคะวิธีการทำอานาปานสติและวิปัสสนาและผลของการปฏิบัตินั่นเองนะคะที่ทำคลิปตอนนี้พันกว่าคลิปแล้วนะที่แม่ทำ ลูกไปค้นได้ที่ช่อง แอปแดงแม่แดงบ้านแดงหรือแอปแดงหรือช่องแดงนะคะเรียกว่า YouTube นั่นเอง ถ้าช่องฟ้าเรียกว่า Facebook นะคะถ้าช่องเขียวเรียกว่า ไลน์ นะคะหรือห้องแชท นะคะแล้วก็ห้อง TikTok นั่นเองนะคะมีทุกแพลตฟอร์มแม่ก็ทำขึ้นมาขอให้ลูกทั้งหลายตักตวงนะให้เต็มที่เลยนะคะไหนๆแม่ก็ทำนำธรรมทานให้แก่ลูกนะคะ ทำทำธรรมทานให้แก่ลูกให้ลูกได้ฝึกหัดขัดเกลาใครมีบุญถึงได้มาฝึกกับแม่ นะใครที่ยังธรรมะไม่จัดสรรก็ยังโอ้เอลังเลใจอยู่นะคะขอให้รีบนะคะรีบเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจพลิกจิต นะคะมาฝึกหัดขัดเกลาตรงนี้แล้วลูกจะได้รับคำตอบแน่นอนค่ะขอให้ลูกทุกรูปทุกนามนะคะจงสำเร็จ นะข้ามเวทนาให้ได้นะคะเข้าสู่จิตว่างจิตอิสระจากทุกข์ให้ได้โดยทั่วกันค่ะ